นาที
เป็นไงครับแอนแนท
นะครับ แล้วก็พิธีเปิดการแข่งเปิดงานในวันนี้สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง
โอเค เป็นไงเมื่อกี้เราได้ลองนี่เนาะ
สิบห้านาฬิกา
Zeekr นะครับขับสี่เลยนะครับ
นะครับ
แต่ว่าเป็นไง
ก็จะใช้เวลาเปิดอยู่ที่ประมาณสามสิบนาที
ไม่ได้ ลงสนามมานานเนาะเป็นไงบ้าง
หลังจากที่พิธี
มันแบบไอ้นี่ไหม
จบแล้วเราจะเริ่มทำการแข่งขันใน race ที่สองครับในเวลาสิบห้านาฬิกา
เออเนาะโอเคก็ขอบคุณมากนะครับทางกาแลกเนาะ
นะครับใช้เวลาแข่งขันยี่สิบนาที
เดี๋ยวเข้าไป ติดตามกันได้เดี๋ยวเรา
แล้วก็หลังจากนั้นก็ test drive ยาวไปถึงตอนเย็นเลยครับ
ลงลิงก์ ให้นะครับขอบคุณพี่ๆทีมงานมากไปเดี๋ยวเราไปนั่นกันต่อกันนี่
ไปถึงฟรีสไตล์การถ่ายภาพในช่วงเย็นนะครับ นี่คือปก
โอเคครับวันนี้ต้องขอบคุณทางกาแลกมากๆนะครับอ่าได้ครับ
ได้ครับยินดีครับ
ก็แล้วก็ขอบคุณพี่เวลที่ชวนเรา NatWarm Channel มาด้วยนะครับ ห่างหายไปนานกับปีระเซอร์กิตนะครับ ตั้งแต่ผมมาคาขับเอาละ เดี๋ยวให้แอนเนตเป็นคนเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกท่านได้ดูนะครับ
ตอนนี้เราจะเป็นโหมดการขับขี่แบบมาตรฐานอยู่นะครับ โหมดการขับขี่ของรถ Zeekr รุ่น X ของเราเนี่ยก็จะมี สาม โหมดครับ โหมดนุ่มนวล โหมดมาตรฐาน และโหมดสปอร์ต
อืม ครับ
นะครับ ตัวรถเองจะเป็นรถที่มี สอง มอเตอร์ครับ ระบบขับเคลื่อนจะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ นะครับ ล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ
อืมให้ความรู้สึกที่แบบ ทั้งพละกำลังแล้วก็ handling ตัวนี้ เขาเป็น regen แบบยกอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ เราก็ปรับได้
ใช่ครับผม
แต่รู้สึกว่า regen เขาดีมากเลยนะครับ
ใช่ครับ ครับระบบ regen เราจะ
ละเมียด ละเมียดมาก แล้วแบบช่วยลดภาระตอนเข้าโค้งร้อยอ่ะ
ใช่ครับ
อ่า เอส หนึ่ง ผมชอบตอนที่แบบพอตัว regen ช่วยช่วยตอน ตอนคือจุดที่ชอบรถไฟฟ้าในหลายๆในของ Zeekr ส่วนหนึ่งก็คือเคยไปลองแบบแต่ว่ายังไปลองตามเอยเขาเรียกอะไรนะตามตามถนนนะครับ แต่ว่าอันนี้พออยู่ในสนามเขาก็ ทำ ทำ handling เลย
ใช่
โอ้โห
ก็ด้วย Zeekr เราเองเรื่องก็เรื่องของ performance เราไม่แพ้แบรนด์อื่นครับ performance ของรถเรา เนี้ยบ
อันนี้เราเข้าข้างหน้าครับหรือว่า
เราจะตามไปโอเค จะทดลองขับกันสองรอบนะครับ เราลองปรับเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ
อ่าได้ครับ
ระบบพวงมาลัยที่ลูกค้าใช้อยู่ตอนนี้ก็เป็นแบบสปอร์ตด้วย
อืม
นะครับ
ค่อนข้างไม่ใช่ค่อนข้าง อ่าเรียกว่าคมเลยแล้ว ผมว่าเบาะมันดีด้วยนะปกกระชับเวลาแบบคือ เวลาทิ้งเงินเนี่ยมันยังอยู่ไง
ยังอยู่
เวลาฉุกเฉินยังไงคือตัวเราไม่หลุดเพราะว่าบางทีผมเคยไปเจอไอ้ที่เบาะที่มันแบบไม่ได้โอบรัดอย่างเงี้ยพอพอเจอโค้งอย่างเงี้ยมันไหล
อ่าฮะ ก็พวกภายในก็ถูกออกแบบมาอย่างดีเลยแล้วก็เรื่องของวัสดุอุปกรณ์หนัง ของรถเองก็แบบว่าเป็นแบบพรีเมียมจริงๆครับ
โอ้ทำมันได้โอเคเลย โค้งนี้จริงๆอันตรายเพราะว่าถ้าแบบเข้าเร็วไปนี่ผมเคยหน้าดื้อจนแบบ <laughs> เอาไม่อยู่นี่
เอาอยู่ไหมหลุด
บอกเลย
รุ่นน้องผมมาขับมอเตอร์ไซค์ก็นี่แหละครับโค้งนี้แหละครับ
โค้งนี่แหละโค้งคือเรามองปุ๊บเอ้ยสมัยผมอะไรแบบเอ้ยไม่เป็นไรหรอกแบบอืม
หลุดไปนู่น
แล้วพอเข้าแล้วมันมันความเร็วมันเกินแล้วอะมันโอ้โหหนัก อันนี้เราไปที่ที่ครับ
ตามเขาได้เลยครับ แต่อีกรอบหนึ่งค่อยเข้าฝั่ง
ออกข้างนอก ที่ผมเข้าผิดมัน บ้าน ตอนนี้มันเหมือนมันหลอกกันเพราะว่าเมื่อกี้ผมพาเข้า
ข้างในใช่ไหม
เข้าปุ๊บมันจะอ่ามันจะมันต้องแบบประมาณนี้แล้ว อืมก็โค้งโค้งก็ แต่โอเคแล้วจริงๆต้องควรชะลอให้มัน พอขับรถไฟฟ้า บ่อยๆแล้วมันจะกลายเป็นว่าพอบางทีเราฉุกเฉินเรายกผมผมแต่ผมปรับ เคอร์ไว้เอ้ยไม่ผิดต้องบอกว่า regen แล้วกัน
regen
regen ไว้เยอะเพราะเวลาแบบฉุกเฉินยังไงผมยังแบบยกแล้วประคองอ่า
ยกได้ อืม
ดีนะครับเรื่องที่เนี่ยผมเคยไปขับแก่งกระจานแล้วอันนั้นอันตรายกว่าเยอะไอ้โค้งกอไก่
อ๋อ
โค้ง
โหดอยู่
เอส หนึ่ง เอส สอง ที่นี่ยังพอพอไหวแต่โหแต่โค้งกอไก่ที่นั่นนี่หลอกมาก
จาน
เหมือนว่าแบบเราจะ ผ่านใหม่
อืม
โค้งโค้งแก่งกระจานตอนนี้นะครับอ่าเป็นกอไก่
มันมันจะเป็นอย่างนี้เลยผมเห็นอยู่
มันแบบใครไม่เคยมาผมก็เหมือนกันคนเคยแล้วแบบ ผ่านนิดเดียวมันมันจะโค้งไม่โค้งไม่เข้า
โอ้ไม่เข้าเลยใช่ไหม
แล้วก็เรียบร้อย
หลุดเลยใช่ไหม
หลุดครับ แล้วนี่ยังมีพื้นที่ให้พอเราพอสมควรแต่ว่าก็ โอเค อันนี้ยังตามเขาต่อได้ใช่ไหมใช่ครับ
เขาน่าจะปาเข้า
อ่ามาแล้ว เพราะผมจำได้ว่าต้องเข้าด้าน
ใช่
ต้องเข้าด้าน
ก็ไม่มั่นใจว่าเขา
อ่าน่าจะ
น่าจะไปวน
น่าจะจบอ่าแล้วก็
ไปเข้าตรงนู้น ว่าแต่ตัวเนี้ยทำมาแบบว่าขนาดด้วยขนาดของรถก็มันแบบว่าทำให้แบบว่ามุดได้อะไรได้ด้วยผมว่า
อืมผมว่าเนี่ยอย่าง
น่าสนใจ
อย่างตอนเข้าจากตรงนี้มาตรงเนี้ยผมว่าโอ้โหมัน โอ้ว้าวว้าวเหมือนกัน
ด้วยความของซีเกอร์เอง
มีมี safety car นะ
เออเป็น บี วาย ดี Seal มานำให้ ส่วนตัวเคยลองยังครับ พี
สี่วันอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็ โอเคเหมือนกันแต่นี่ว้าวมากผมเออ อย่างของตัว คันนี้เป็นขับสองไหมครับเอ๊ะขับสี่ใช่ไหมครับ
ตัวนี้ขับสี่ครับ ที่ตัวขับอยู่เป็นขับสี่ตัวนี้ อ่าอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ สามจุดแปด วินาที
โอ้
ตัวนี้แรงเพราะว่ามัน สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด แรงม้า แรงมากตัวที่เราขับอยู่
อืม พี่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 ทีม นี่ก็มาใส่ละ
เดี๋ยวค่อยถอยหลังเข้าว่า
เดี๋ยว
ด้านหน้าเลยเนาะ
อ่ะได้ ครับ
โอเคครับ
ต่อกันนู้นเลยเนาะ
ครับช่วงนี้อยู่ในช่วงของ test drive นะครับ
โอเคโอเคก็เดี๋ยวผมไปข้างหน้าให้หน่อย
ได้ไหมข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลัง
เข้าได้ไหม
ผมรอ โอเค อ่ะโอเคครับ ข้างหลังได้ครับ เย่ที่ต้องรอบนี้เรามาออกงานนี้เราต้องขอบคุณร้านของพี่นายหวานคาเฟ่นะครับกาแฟอร่อยนะครับทุกคน <laughs> สองรอบแล้ววันนี้ ฝนลงแล้วว่า โอ้โหเสียดายดีว่าพวกเรา test drive ไปตอนเช้าเนาะนี่ก็คงจะต้องแวะอยู่ร้านพี่นายหวานคาเฟ่นี่แหละครับ ก็ถ้าเจอเจอตรงไหนก็แวะเวียนกันได้นะครับ ปกติเจอได้ที่ไหนบ้างครับเนี่ย
ตามคอนโดในกรุงเทพเลยครับ
อ่าเห็นไหมครับ แนะนำนะครับ เจอแล้วก็ทานกันนะครับ บอกเลยผม น่าจะแก้วที่สองแล้ว โอเค เรารออะไรนะ ฝนหยุดแล้วค่อยว่ากันนี่ค่ะ แหม วันนี้เรามางาน อี วี Experience นะ แล้วก็นี่นะครับเขามี เครื่องชาร์จมาให้โดยพร้อมเลยนะเป็น สิ่งที่แบบรู้สึกว่าว้าวมากเลยนะครับ เวลาเราขับจากกรุงเทพเนี่ยบางทีเราแบบเผลอเหยียบไปบ้างอะไรไปบ้างเนี่ย แบบเฮ้ยมาถึงสนามแล้วจะยังไงเนาะเนี่ยที่เนี่ยเขาก็มี solution นะว่าแบบมาร่วมงานแล้วก็สามารถที่จะชาร์จได้นะครับ ซึ่งระบบของอันเนี้ยใช้ระบบของ One Charge ที่ผมชาร์จที่ ออฟฟิศอยู่แล้วนะ ซึ่งตู้ที่เราเห็นเนี่ยครับมันสามารถที่จะเซตเข้ากับระบบว่าถ้าระบบหลังบ้านเราเป็นอะไร อย่างเช่น อันนี้เป็นของ One Charge เนาะเขาก็เซตให้ขับระบบ One Charge พอเราชาร์จเสร็จปุ๊บเราก็จะชาร์จรถของเราได้เลยนะครับ ไม่ว่ารุ่นไหนอย่างที่เราเห็นก็จะมี เอ็ม จี Cyberster จากทาง Woki นะครับ .com ซึ่งทุกคนก็ถ้าอยากจะลองขับก็แวะไปเช่าหากันได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ ไอ้ ของรายไว้ให้นะ แล้วก็นี่แต่ละท่านก็มาชาร์จกันนะครับ ก็โอเค ขอบคุณแนทที่เป็นตากล้องให้นะ โอเคค่ะ